ร่วมกันนะครับร่วมกันตอนนี้ แม่เดินทางมาจากนครปฐมนะฮะ มาทำผ้าป่านะฮะ เงินแสนแสนแสนกว่าๆนะครับ เราจะไป วัดภูหลวงพรุ่งนี้เช้านะฮะช่วงนี้ก็ติดติดก็เรียกว่าเสียบต้นก่อน เสียบต้นฮะเสียบต้นผ้าป่า ก็คือนี่นี่อีกส่วนหนึ่ง วันนี้ตาชาญมาทำอะไรครับ
แต่ว่าไปบอกมาแล้ว
บอกแล้ว
ประกาศว่ามื้ออื่นเช้าจะมีพระป้าน้อยเด้อพระป้ามาจากหันจากนี้นะ
เขาบอกแต่เมื่อวานนี่แล้วมีประกาศกระยา
เออ ก็ถวายถวายอัน
วันที่เจ็ดตอนเช้า
เออวัน คือเขาถวายจะเรียกถวายภัตตาหารเห็นบ่ถวายภัตตาหารเช้าถวายภัตตาหารถวายร่วมเมื่อถวายเรียบร้อยแล้วก็เพิ่นให้เพิ่นให้พรนะ
ความน่ารักและเสน่ห์ของ
เดี๋ยว จบ
คอยคอยนะบ่ได้ได้อีสานแดงนะได้ได้อีสานเขียวนะ
เอออีสาน
อีสานเขียว <laughs> อ่าอีสานเขียวมาร่วมบุญกันครับร่วมบุญกันครับทำบุญ
อีสานเขียว คอยคอยกันยังมีมามาโฮมอยู่
ร่วมกัน
เออคอยกันยังมีมาโฮมอยู่
สาธุได้บุญได้กุศลเด้อ
เดี๋ยวไปอัน
ตาน่ะสบู่นะไม่กินข้าวปุ้นบอก
กินพอแห้ง
น้ำกินด้วย ชื่อตาอะไรนะ
อ๋อนี่สบู่มาแจก
จะบูเพียง
ตา ลุงอะไรลุงเหมือน
ป้าถอนเอาสบู่มาแจก
โอ้โอ้โอ้ผู้เดียวนั่นแหละเบิดบ้านก็ไม่ได้หรอกตัวบนนี่ได้ผู้เดียวเหมือนนะ
ครับ โอ้ย
ซื้อมันหวานได้ไรก่อนนี่
สบู่หอม
สบู่ล้างหน้าสบู่ล้างหน้า
โอ้เอาแล้วเนาะเฮ็ดได้มันก็จำเตาเนี่ย ขอบคุณครับ
พอก็ลืมไปหาเราได้พอใหญ่เต็นเลย เขาก็บอกแต่ผู้ใหญ่แล้วก็หาโบะไทยบ้านก็แล้วเลย
บอกใคร
บอกผู้ใหญ่เต็น
กันบอกแล้วเช้านี่
กันบอกแล้ว
กันนี่คือเรานะ
อ๋อ
คุณโจ้คะ ความน่ารักและเสน่ห์ของ
ร่วมกันนะครับร่วมกันตอนนี้ แม่เดินทางมาจากนครปฐมนะฮะ มาทำผ้าป่านะฮะ เงินแสนแสนแสนกว่าๆนะครับ เราจะไป วัดภูหลวงพรุ่งนี้เช้านะฮะช่วงนี้ก็ติดติดก็เรียกว่าเสียบต้นก่อน เสียบต้นฮะเสียบต้นผ้าป่า ก็คือนี่นี่อีกส่วนหนึ่ง ถ้าไปสกลก็ไกลหน่อยมันก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะ
กินนี่แหละ
กินนี่เนาะกินมะพร้าวถอนเนาะ
กินบ้านป้าถอนเนี่ยค่ะ
กินแบบชาวบ้านนะ
ชาวบ้านชาวบ้านค่ะ
<laughs>
อ่าต้องมาทั้งทีวันนี้ต้องต้องให้ป้าถอนเลี้ยงข้าวมา
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผักหวานผักหวานได้ท้องเขียวกลับบ้านเลยแม่
ดีสบายเลย
เก็บไว้ให้แม่อยู่นะ
ใครไปเอาไปปลูกไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่านะ
อ่า
ให้ลูกน้องปลูกไว้ไม่รู้ขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ยังไม่ได้ดูเลย
ต้องมีพี่เลี้ยงนะคะแม่ปลูกใส่ร่มไม้
ต้องปลูกแม่ไม่ต้องปลูกใส่ต้นมะม่วงก็ได้ต้นอะไรก็ได้ให้มันให้มันอยู่ติดต้นมะม่วงมันจะได้มีพี่เลี้ยง
เหรอ
ถ้าปลูกเดียวมันจะตาย
ใช่ค่ะมันหากินเองไม่ได้
อ่ามันหากินเองไม่ได้
ใช่ใช่มันต้องมีพี่เลี้ยง
ของมันไปชอนชัยกับ พืชตัวอื่น
โอ้ยอย่างนั้นตายแง่
แม่ตัวนี้ต้นนี้เอ่อเท่าไหร่แสนเท่าไหร่แม่
ที่ไหนคะ
ต้นนี้ต้นนี้
ต้นนี้
ต้นที่แม่ปักเนี่ย
แปดหมื่นกว่านะ
แปดหก หนึ่งร้อยนะ
แปดหมื่นกว่าค่ะ
อ๋อแปดหมื่นกว่า
แปดหมื่นเท่าไหร่เปิ้ล
หกพันหนึ่งร้อย
แปดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยนะ
แปดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยนะฮะจากคุณแม่ นครปฐมนะฮะ มาร่วมบุญวันนี้กับเพื่อนๆนะฮะ นะครับ อนุโมทนาบุญด้วย
แม่ก็เรียกซ้อนะคะแต่น้องพันเรียกแม่
อ่า
คนไม่ชื่อแบบ
แม่กมลรัตน์ แม่รู้ไหมว่าป้าถอนเรียกแม่อะไรแม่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 กุนเชียง
แม่
<laughs> ฉายา
ป้าถอนเรียก
ชื่อใหม่ ชื่อใหม่ต้องแม่กุนเชียง
ตั้งชื่อให้ใหม่
แม่แม่กมลรัตน์เอาไปพิมพ์แม่กุนเชียง
ไม่เอาเราบอกแม่ป้าถอนเรียกแม่เชียง
อันไหนนะคะอันนี้เหรอเอออันนี้ยังไม่ได้เสียบเลย
แม่มาด้วยจิตจิตศรัทธาและมุ่งที่มุ่งมั่นนะฮะ มาจากนครปฐมเลย นะฮะ มาร่วมบุญในครั้งนี้ นะครับ
มาสร้างอะไรไงฮะอาสนะอะไร
อาอาสง
โอ้
อาสง
สวยสวยครับสวย
สวยนะ
ผมไปถ่ายได้ดูคลิปไหมผมถ่ายให้ดูเมื่อวานเนี่ย
ดูแล้วสวย
แม่มาทำพระป่าอาสงนะฮะอาสงที่วัดภูหลวงนะฮะ
ถ้าเสร็จพาลงเวกลงอะไรรู้สึกจะสวยกว่านี้อีก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เห็นครับพรุ่งนี้ก็เห็น ผลงาน
ตัวนี้หนึ่งหนึ่งตัวนี้หนึ่งต้นนะครับ แล้วตรงนั้นอีกหนึ่งต้นครับ สองต้นรวมนะฮะ
หมุนได้นะหมุนไปเรื่อยเลย
รวมบุญพระป่าสามัคคีนะครับ สร้างอาสงฆ์ฮะ
เออ เปิ้ลเปิ้ล เมื่อกี้มันเท่าไหร่นะ
แปดหมื่นหกพันหนึ่งร้อย
ถ้าเอาให้มันเป็นเลขเก้าอ่ะต้องใส่เท่าไหร่ สามพันเก้า สามพันเก้าเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวซอใส่
พี่โจมข้าวหนูหน่อย
นะ หุงข้าวให้หนูหน่อย
โอ้ยนั่น
ไม่มีคู่มือเด้อ ช้อนหน่อยหนูคงไม่ได้กินสักทีเลย
เพราะหุงหม้อนี้ที่ไรไม่ได้กินไม่ได้กินข้าวอะไม่กินข้าวดิบกับข้าวแฉะ
หกพันเก้าหมื่นแปด
นู่นอ่ะ
อีกหกแปดสามพันเก้า
สามพันเก้าได้เก้าหมื่นห้า ข้าวซัมซุงนะบอกข้าวหมู ที่แรกนะน้องนัททำให้มันเป็นอยู่วันนี้ลุงไปลุงไปกดแบบนี้แล้วมันไม่ขึ้นแล้วมันก็เลยไปเลยอันที่เป็นร้อย
เก้าหมื่นพี่โจ
เก้าหมื่นเนาะเก้าหมื่นใช่แม่ อ๋อแม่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 ต่อยอดให้ครบเก้าหมื่นนะฮะจากแปดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยกว่าบาทนะฮะแม่เติมแม่ต่อยอดให้เป็นเก้าหมื่นแล้วตอนนี้ แม่แม่อ่าแม่กุนเชียง
แม่กุนเชียง
<laughs> ป้าถอนเรียกแม่กุนเชียง
รายการขนาดเลย
เออ
มาก็จะได้กินกุนเชียงเหมือนเดิม
แม่ตั้งชื่อให้ใหม่แล้ว
นี่มาช่วยเสียบเดี๋ยวเอาเสียบ
เอาช่วยกันเสียบเลยก็ได้ครับ
เอาเสียบนั่งก็ได้
มามากับคุณวิอันนี้คุณวิชัยคุณวิชัย
อ๋อคุณวิชัย
อ่าจะจะ
คุณพ่อวิชัยนะฮะ
อ่าวิชัยนามสกุลอะไรช้าง
คุณวันนี้จอจานตะลู
ต้องพี่โจเขียนแล้วมั้ง
อ่าพ่อวิชัยให้พ่อให้พ่อเขียนให้พ่อเขียนอะไรก็ได้
ผัดผักหวานใส่ไข่เนาะ
อ่าผัดผักหวานใส่ไข่
แล้วก็ทอดน่องไก่
อ่า กินให้ท้องเขียวกลับไปเลยแม่
ส้มตำส้มตำไหม ส้มตำไม่ใส่ปลาร้านะ
ไม่ไม่เผ็ด ไม่เผ็ด
อ่าตำแบบตำไทย
ตำแบบตำไทย
เออ ปัดตอน คนที่เห็ดอะไร
ทำได้ไหม
ได้ไหมฮะ ถ้าไม่ได้ก็ ต้องใช้หม้อเดิม
เย็นไง
ลืมมันเชื่ออะไร
ค่ะ
ได้รู้
เปิ้ลเปิ้ลมาเขียนนี่ดีค่ะ
เขียนไม่ออกแล้ว อ๋อเขียนมันมันไม่หมดเลยนี่ เขียนนี่
ไอ้มิวก็อยู่นี่
ครอบครัวนี่
ชื่ออะไรแล้วถามช้าง
มัน สิริรัตน์นะชื่ออะไรครับหมดรัตน์
อันนี้ฟังก์ชัน
ใช่มันต้องกดฟังก์ชันได้มันกดเข้าฟังก์ชันไม่ได้
เหรอ
แคนเซิลไม่ได้
โอ้
สมัยนี้ทำไมไม่ได้ไปไหนเขียนใบมาเลย เขียนตรงนี้นะเขียนต่อไปเลยนะ
ที่เราลองกดเปิดออกก่อนนะ ลองใหม่เลย ฟังก์ชันไม่ได้ตั้งเวลาไม่ได้หรอ
ต้องมียางมา
ไม่รู้
มันมันหลุด
แต่มอกเอายางเข้าลงมาดูที่ท้องนะ ขาโทษเด้อหนูเอาพัดลมไปก่อนเด้อ มนรัด ได้เสียได้ไหมเพลงนะ
ยางมันหลุดตาย
ร้อนบ้านนอกร้อนร้อน
วันนี้มีคนชั่วนะ
วันนี้ยังมีลม
ทั่วหมดเลยนะ ฝนนี้ตกทั่วมาเลยนะ มีที่เนี่ยไม่ตก
คน
มันจะเป็น
เอาก็ได้ ก็นี้หาข้างเธอจะนอนนะเราไปเอาอยู่
เป็นเรื่องครอบครัวอย่างนี้
วิชัย